สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วเกษตรมือใหม่ จะพามาอัปเดตหมูที่เลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ได้อายุได้1 เดือน ก็ทำคอกไว้สี่คอกนะคะ ทำไว้สี่คอก แล้วก็เลี้ยงสองคอก คอกละแปดตัวนะคะ ตอนนี้อายุได้1 เดือนแล้วกำลังกินเลย ได้1 เดือนกำลังกินเลย นอนอุตุเลยนะคะ อาหารที่ใช้ก็จะใช้ซันฟีดนะคะ รุ่น 253 นะคะนะ ถ้าได้2 เดือนขึ้นไปเราก็จะใช้เป็น 252 นะคะ อันนี้จะใช้เป็น 253 ก่อนนะคะ ของซันฟีดนะคะกำลังน่ารักเลยกำลังน่ารักเลย นอนอุตุอุตุเลยค่ะ นี้ก็จะเป็นวัวแม่แก้วนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาก็จะมีแม่วัว แม่วัวตัวหนึ่ง แล้วก็ออกลูกมาเป็นเมษา เมษาแล้วก็ไปซื้อมาหนึ่งตัวค่ะ ชื่อเจ้าสีนวล ส่วนแม่ของเขาตอนนี้ก็มีน้องแล้ว วันนี้ก็จะมาอัปเดตเมษาก็ใกล้เป็นสาวแล้วค่ะ ตอนเช้ามาก็จะให้กินฟาง แล้วก็ตัดหญ้ามาให้กินนะคะ ปลูกหญ้าไว้เยอะเลย เชอรี่ เชอรี่ มานี่หน่อย มานี่หน่อยเร็ว มา มานี่หน่อยเร็ว มานี่เร็ว มา มา มาเร็วเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ ส่วนคอกเราก็จะเอาแกลบมาใส่ เอาแกลบมาใส่ มาใส่ให้ปุ๋ยคอก นั่นแล้วก็จะเอานำไปใส่กล้วยนะคะ ใส่กล้วยใส่ผักทุกชนิด หมักไปในตัวเลย เมษา เมษา จึ๊บโอ้ยเป็นสาวแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว นวลเมษามานี่แล้วสวยไหมคะนี่มาแล้วมาแล้วแล้วเป็นสาวแล้วนะคะได้ปีกว่าแล้ว อันนี้เจ้าสีนวลเจ้าสีนวลเจ้าสีนวลเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแล้ว เอาไว้แค่นี้นะคะ อุ๊ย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 ไปละฮะเมษามา คลิปนี้จะจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อัปเดตให้ดูว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้าง